สวัสดีค่ะ ดิฉันชอบเมืองไทยมาก ดิฉันชอบธรรมชาติมาก ธรรมดาดิฉันชอบไปปากคลองตลาด ไปซื้อดอกไม้ ดิฉันอยากให้คนไทยมีความสุขและปลอดภัยทุกคน โชคดีนะคะ
รบกวนแนะนำตัวเองเป็นภาษาไทยหน่อยค่ะ
ครับผมชื่อเจเรมีครับ อายุ 26แล้วก็ผมทำงานที่สถานทูตเบลเยียมครับ
คุณเรียนภาษาไทยอย่างไรคะ
ผมเรียนภาษาไทยด้วยตัวเองครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ทีมไทยพี่น้องกันขอให้ทั้งสองประเทศมีความมั่นคง ประชาชนร่มเย็นเป็นสุข
สวัสดีค่ะ การเรียนรู้ภาษาไทยทำให้ดิฉันสามารถทำความเข้าใจและสื่อสารกับคนไทยได้ดียิ่งขึ้น สุขสันต์วันภาษาไทยค่ะ
โดราเอมอนตอน วันภาษาไทย
ภาษาไทยยากมาก
นี่ผมแปลภาษา ลองดูสิ
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรที่นั่งอวตารสถิตสักกะทัตติยะวิษณุคำราสิ
โอ้คุณแปลภาษาสุดยอด
สบายดีสวัสดีครับ ข้าพเจ้าชื่อพิมพ์สอนศรีสะอาด เลขานุการเอกจากสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประจำประเทศไทย ณ โอกาสนี้ ผมขออวยพรชัยให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ โดยเฉพาะโรคโควิด-19 บ๊ายบาย สวัสดีครับ สบายดี
สวัสดีเด็กๆทุกคน วันนี้สบายดีไหม
สบายดีครับ ผมสบายดีผมสบายดีครับ สบายดีครับ
เจอกันที่คราโคฟ
สุขสันต์วันภาษาไทย
ตัวสะกดและสำเนียงเสียงสูงต่ำมันต้องจำเอาไว้ใช้ทุกที่ ลูกหลานไทยต้องรู้จักหาวิธีว่าเรามีภาษาไทยใช่ไหมนางสุขสันต์วันภาษาไทยแห่งชาติค่ะ
สวัสดีครับ ทั้งประเทศไทยและเกาหลีมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นที่มาก ทำงานท่องเที่ยวทุกคนยังคงตั้งใจเรียนภาษาไทยอยู่นะครับ
ผมชอบพูดภาษาไทย ผมอยู่นานถึงประเทศไทยและผมเรียนมาก ผมมีเพื่อนคนไทยและผมพยายามพูดภาษาไทยกับเพื่อนนี้คิดว่าภาษาไทยสวยมากและชอบอักษรไทย
Hello, my name is Helen. I'm the ambassador of Switzerland to Thailand.
สวัสดีค่ะ ที่สถานทูตสวิสเราพูดได้หลายภาษา
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอาหารไทยครับ
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนังในน้ำใจคน
สุขสันต์วันภาษาไทยนะคะ
สุขสันต์วันภาษาไทยนะครับ
ขอบคุณค่ะ